เรียบพูดเร็ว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 คุณก้าวหน้าใช่ไหมใช่ครับผมคุยก้าวหนีคุณไม่อยากคุยเออมอยากให้เปิด สวัสดีครับอยู่กับลุงโทนี่นะอยู่กับช่องนาฮีช n แนลหรือช่องอีกช่องหนึงของลุงก็โทนี่2อ2 1นีะครับไม่มีอะไรมากครับวันนี้คือแบบอยากซัดหน้าคน <_ p ain> ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเพชรดำเพชรดำคืออะไรวะไม่รู้อะแต่ไอที่นั่งอยู่หน้าสลอนอยู่เนี่ยครับบอกเลยครับว่าวันนี้นะฮะนักมวยก็นักมวยกู <_ p ain> จะเอาให้หนัก <_ p ain> เปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีนึงครับมาสวัสดีครับอยูุ่งที่หน้ามีครับคือต้องบอกนี้ครัวว่าคือลุงโทนี่เป็นคนที่แบบชอบดูการต่อยมวยคือแต่ถ้าเกิดให้ไปต่อยมวยเองฟังกูไอ้คือแต่ให้ไปต่อยเองกูคงไม่เอาเพราะอะไรกูกลัวเจ็บกูกลัวเจ็บตัวกูกลัวโน่นนี่นั่นคืออยากจะถามก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักกับนักมวยที่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับว่าแต่ละคนที่ไปที่มาเป็นยังไงคนแรกเลยครับมึงไง ครับผมยอดไอคิวพิเกส์สัทายเมืองไทยยิมครับไหว้ใหม่ไหว้ให้มันสวยๆสวัสดีครับผมยอดไอคิวพิเกส์สัทายเมืองไทยยิมครับลองไหว้ครูดิอ่ะไหว้ครูให้กูดูไปไหว้ครูไหว้ครูให้กูดูเอาว่ายครูไงว่ครูว่าย่ครูมงึงม,มองหน้ากูทำไมมึงมองกล้องอีกอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดบนุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์อ่าคนต่อไปมึง เรียกพูดเร็ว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 ากำลังพูดอยู่รอเดยครับผมเพชรธนรัตน์พิเชษย์แสนชัยใบไทยยิงครับใครตั้งชื่อให้มึงลูกพี่ครับลูกพี่ชื่ออะไรพูดดังๆเวลาคุยกับกลัวบ้าให้มันสัตว์สัตว์วลุงกินอะไรบ้าเนี่ยแดกหมาไปมากี่ครั้งละขึ้นสังเวียนร้อยกว่าไฟครับร้อยกว่าไฟชนะกี่ไฟไม่ไม่ได้จำเลยเดี๋ยวเฮ้ยบักขีบ โมเสวัสดีครับผมฟ้าเป็นหนึ่งคนหลักบุญครับคนเนี่ยครับออ้ยอยู่ค่ายไหนอยู่ค่ายพีเคครับอยู่แถวไหนอยู่พระรามสามพระรามสามตอนนี้ค่ายปิดไปทําอะไรใต้เขียดใต้กบอ่ะแล้วมึงอ่ะแชมป์อะไรแชมป์อะไรมึงอ่ะผมแชมป์สามปีสี่ปีซ้อนครับโคตรเจ๋งอ่ะสามปีสามสี่แชมป์หมดโอ้โห แชมป์ต่อยมวยดังเบาครับผมไปคนต่อไปครับอ่ะชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่หลังเดี๋ยวมึงก่อนมึงก่อนสวัสดีครับผมก้าวหน้าสจต้มปาจีนครับผมมึงก้าวหน้าใช่ไหมใช่ครับผมกูก้าวนิ้วกูไม่อยากคุยเออก้าวหน้ากูก้าวนิ้วต่างกันดูต่างกันเยอะมึงอยากให้เปิดบะไรอยู่ไหน อยู่นครศรีธรรมราชครับอยู่นครศรีธรรมราชแล้วมึงมาเพชรบุรีเนี่ยนะกับพุ่มาเตียวพุ่งอแล้วต่อยมวยมากี่ปีแล้วยี่สิบกว่าปีละยี่สิบกว่าปีกรบผมยี่สิบกว่าปีเนี่ยไฟไหนที่ตัวเองคิดว่าแบบเด็ดที่สุดสำหรับตัวเองถูกไหมภูมิใจอ่ะภูมิใจอ่ะภูมิใจเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงแชมป์ลุมพีนีครับผมใจเข้มขัดแชมป์ครั้งแรกในชีวิตเออตอนนั้นค่าตัวนักมวยถูกไหมชิงแชมป์ลุมพินีคุณได้แชมป์ใช่ไหมใช่ครับค่าตัวตอนนั้นได้เท่่่่่าาาาไหหรรรอออปปะะมมมณณตนนนนั้ยูืง ทำนี้กี่ปีมาแล้วได้เชิญตอนปี50ครับโอ้สิบกว่าปีแล้วนะสิบกว่าปีแล้วตอนนี้อายุ่าไรแล้ว31ครับกะว่าจะเลิกต่อยมวยเนี่ยเลิกต่อยมวยกี่ปีนี่แหละครับดูสถานการณ์โควิดเนี่ยครับถ้ามันยังยังเป็นแบบนี้ก็อาจจะนั่งดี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 ดีก็อาจจะหาอาชีพสุดนะครับตอนนี้ที่ฟาร์มลุงรับคนับตักขี้วัวก็ดีครับนะเดี๋ยวมาตักขี้วัวให้นะ มึงหนากูเฮ็ดยังตั้งกล้งคุคนต่อไปครับต่อไปเลยครับผมประกรณ์พีเคสัญชัยมวยไทยยิมอยู่ที่ไหนอยู่สมุทรปราการ <c oughs> คือมึงสังเกตนักมวยนักมวยแต่ละคนเนี่ยมึงสังเกตตั้งแต่ต้ตตนจนจนถึงหน้าเวลานี้เนี่ยมึงฟังพูดไม่ค่อยชัดเพราะอะไรมันโดนปล่อยจนเออคือมันโดนปล่อยจนมันเออแดกแล้วไอ้ <c oughs> พูดจะไม่เป็นภาษามึงเห็นสมรักปะนรู้ปะไม่เจ็บเลยไมเจ็บนียอย่างเช่นเมือชกปุ๊บ พูดอะไรอ่ะมึงไปฟังมึงไปดูสมรักถ้ารู้เรื่องเอ้ากูพูดตรงนี้เลยมันน่าต่อยปากแตกจริงีนี่ไม่เกี่ยวนะกูบอกเลยโปรโมทให้พี่สมรักด้วยพี่สมรักขายหวยด้วยนะครับขายลอตเตอรี่พี่สมรักแกได้โคต้าลอตเตอรี่มาแกก็ขายลอตเตอรี่ด้วยใครอยากซื้อก็ติดต่อพี่สมรักได้ได้ไหมกูกูหยอกแกแล้วกูก็ขายของให้แกหายกันให้พี่สมรักหายกันนะ อาชีพนักมวยคล้ายๆไก่ชนไหมคือมต้องชนอย่างเดียวก็มันต่างอันอยางเดียวคือไก่ถ้าพสมดติว่าแพ้ก็คือจบจบเลยแต่ถ้ามวยแพ้ก็ยังฝึกฝนไปได้เออไฟไหนที่ตัวเองคิดว่าเด็ดมากคือแบบพอใจภูมิใจมากสำหรับตัวเองมึงอะ่ะเนี่ยมองกล้องคมเไฟรีบพูดเร็วๆล้ว เวลากูไม่ได้มีให้เยอะได้แชมป์มวยรอบช่องสามแบแชมป์แรกแล้วก็แชมป์เดียวเลยใชอย่าใช่เดมึงก็แบบว่าเออได้อีกอยู่พี่แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะคนาได้เอออาวหลับแล้วะหลับแล้วหลับแล้ว แต่ทีนี้นะครับทําไมทําไมถึงพานักมวยมาวันนี้นะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอุปกรณ์ชกมวยที่มาตรฐานมากที่สุดเลยนะครับตอนนี้นะฮะนี่ครับลุงนี้บอกเลยครับเพชรดาครับผมเพชรดาใช่ครับทาไมทําไมคนถึงมาเลือกใช้เพชรดาเพราะอะไรหนึ่งคือว่าความมาตรฐานระดับสากลอ่าใช่ครับเออคือต้องบอกงนี้นะครับว่าคือลุงนี่ไม่ได้เป็นมวยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าชกเนี่ย คือชกบนที่นอนอย่างเดียวนะครับฟังกูก็ฟังหนวดเมืองดูเมืองกล้องชบคลิปเจอผมนหคลิปเจอผมไหมครับนี่ว่าสมองเขาตาหมดแล้วไม่เป็นไรค่าตัวเยอะกับเพื่อนอะทีนี้นะครับอะมึงสีหัวเฮ็กกีเนี่ยณเวลานี้เนี่ยอะมึงลองใส่ให้ลุงดูเนเออมันต้องแน่นไหมตรงนี้ต้องแน่นไหมแน่นครับต้องรัดให้แน่นเลยไหมใช่ครับอะอนลองใส่ให้ลุงต้องรัดแน่นขนาดไหน คือแบบเวลาเวลาใส่นวมเนี่ยมือต้องโล่งต้องใส่แหวนนะต้องใส่แหวนนะมันจ้าซะเหลือเกินเวลาชกอ่ะต้องถอดครับต้องถอดหมดใช่ไหมแต่แต่นี่ผมจะใส่ให้ดูดูตอนนี้รู้สึกว่ามันแน่นมันดีครับอ่ะได้ครับไหนมึงเอาไอ้ตัวล่อเป้ามาดิให้ลองดูดิเป้ามีสู้ด้วยนะเป้าเราต้องคองกันตัวเวลาชกนะยังไงวะอย่างเงี้ยนี่ก็ เฮ้ยมันมันคือมันมีความรู้สึกว่าเราไม่เจ็บมือนะใช่ครับแล้วก็มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเซฟตี้ในนี้คือมันเซฟตี้อ่ะใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะให้ลุงเรานี่ใส่นี้ว่าอ่ะอันนี้มันสําหรับการซ้อมโดยเฉพาะอ๋อมีแบบซ้อมมีอันนั้นอ่าอ่าช็อกกิ้งมัต้องเป็นแบบนี้นะอันนีช็อกช็อกอ๋อช็อกกิ้งใช้แบบนี้เหรอใช่แล้วเราซ้อมเพื่อให้แบบว่าให้มันกระชับมือ อันนี้กระชับมันกระชับกว่าเออมันกระชับกว่าอ่ะใครจะต่อยกูลุกใครจะต่อยกูมาอ่ะกูเห็นหน้ามึงแชมป์นี่ลอยอยู่บนหัวกูแล้วตอนเนี้ยอันนี้คือผ้าพันมือสำหรับเซฟก่อนชกเขาจะพันมืออ่ะมึงทำให้กูหน่อยอ่ะมันต้องใส่ก่อนเหรอหรือว่าใช่ครับต้องพันก่อนถอนแมนก่อนถอนแนกูเป็นตัวอย่างก่อนต้องถอดนะถอดไว้ที่ผมก่อนกูเพิ่งชุบไม้อันนี้พันเพื่ออะไรก็สม่าเซฟข้อมือถ้าเวลาเราต่อยถ้าเราไม่ได้พัน พอเราเรากแล้วะรมันนะโอ้เออเพื่อบอกบอกอ๋อเหมือนคล้ายๆกับไอนี่ป่าที่มันแบบคนยกของหนักแล้วก็ใช้เอ้ผ้ารอะอ๋ออันนี้คือแบบเซฟแล้วก็ที่เราพันคือโทรมาหาพ่อกวดงานอยู่มึงจะโทรมาละกูดงานอยู่ฮัลโหลโอเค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 เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเลขบัญชพี่ีโอนตังให้นะคือเลาทางานก็ไม่ก็มีสายเข้า่เงี้ยอ๋อต้องพันเซฟเหมือนกับเซฟแต่ละนิ้วด้วยใชไอืม นิ่งโป้งกูไม่ออกมาอ๋อมันต้องใส่เหมือนกับว่าใสงเกงในก่อนเออแล้วค่อยใส่ไอ้นี่ใส่ทุงใส่ทุงมวยไทยกับมวยมวยไทยกับมวยสากลเนี่ยมวยไทยนี่คือแบบเตะใช่ไหมมัดเท้าขอศอกได้หมดอ่ะแต่มวยสากลเนี่ยมัดได้อย่างเดียวมัดอย่างเดียวครับแล้วมวยสากลที่ใส่กระจับไหมใส่ใส่หมดเลยเหรอครับคือแบบมันมีกระจับช้ไซส์แบบ 3x หรือไม่ก็ 4x ี้ยมีไหม มีเอามาให้ลุงหน่อยเออขอุงน่าจะใช้เอสอะอันนี้คือตัวอย่างของลุงเงี้ยคือแบบมันใหญ่มากอ่ะไม่ทราบหรอไหมแบบว่ามันไม่สามารถที่จะแบบว่าใส่กระจกธรรมดาได้ตัวละพ่อเลยใครจะต่อยกูจะดีไหมลุงจบคลิปเจอผมนะจบคลิปเจอผมนะเอาเลยอ่ะลุงมันจะดีไหมล่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหตีกูอะตีกูอะตีกูอะ เอ๊ะถ้าเกิดว่าแบบต้องการหรือว่าอยากได้เน่อุปกรณ์แบบเนี้ยครับผมเราจะต้องหาที่ไหนครับสั่งนะครับสั่งมีทั้งเพชรดำโอเปอเรชั่นอลไฟเกียร์เหรอครับใช่ครับใช่ครับนี่หัดดูเนี่ยฮะของอลูโอเคทองแบบประเทศใช้ไหมใช้ครับทั่วทั่วโลกทั่วโลก ต้องบอกงี้นะครับว,ว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบต้องการสินค้าตัวนะี้นะคือลุงเนี่ยไม่ได้เป็นมวยไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับมวยเลยแต่เบื้องต้นที่เรามาสัมผัสนะครับคือเราเปพอความรู้สึกว่าเฮ้ยการเย็บการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับดูการเย็บนะฮะดูดูการเย็บนะฮะทุกอย่างคือมันละเอียดมันละเอียดมากมันละเอียดจริงๆแล้วก็ในส่วนของงานของเขาเนี่ยนะฮะคือคุณภาพเนี่ยฮนะคุณภาพคือแบบ มันโอเคอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันครับเท่าที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะคือสินค้าแม่งมีหลายอย่างอันนี้เขาเรียกอะไรลูกสนับแข้งครับสนับแข้งแล้วอะไรอีกลูกต่อไปนวลนวลนวลและอะไรข้างบนผ้าพันมือผ้าพันมือมันมีหลายสีไหมมีหลายสีไหมมีหลายสีครับปีทุกสีครับเฮ้ยล้อเป้าอยู่ไหนล้อเป้าอยู่ไหนเฮ้ยเอามาดูดิเอามาดูดิอออันนี้คือเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรเป้าทองครับเป้าท้องใช่ครับเป้าทองนี่ต้องชกไปอย่างเดียวหรือว่าเตะไปก็มีทุกอย่างได้ทุกอย่าง ถ้ามันลองนี้มันจะเจ็บมันลองดูลองดูครับพี่ลองดูลองดูลองดูหมัดได้เพิ่งนั่งลงอีกกล้องเยอะแล้วอีกึงอยกี่ยวอะไรมาอ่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 าอาเลยนเล่นไโซเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหองแน่จริงก็เข้ามาได้อยู่นะได้อยู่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 ขอหมัดเนี้ยขอหมัดเนี้ยมาเลย ไม่ไม่เดี๋ยวไอตัวคนรอดเนี่ยต้องต้องเก่งทองไยเก่งทองเก่งของไปเลยนะเก่งเด็ดมามามาเนี่ยพอแล้วพอแล้วสำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าติดต่อข้างล่างนี้เลยครับ ตามเพจนี้เลยนะครับติดต่อนี้เลยหรือท่านใดที่อยู่ต่างประเทศฮัลโหลฮัลโหลโอ <c oughs> า,ายุเอเวอรี่บอดี้คอนแทคคอนแทคนาวนาวนาวโอเคซีโยเกนอย่าลืมติดตามช่องและดกดซับสไครต์ด้วยสวัสดีัดครบ,ครบไปเลึกพอเออกูอยากติดหน้าลุงว่ะควันตีนกูหลายรอบแล้ว